คุณคานาลี่ คุณมีสถานะที่สูงส่ง มนุษย์ที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครสมควรที่จะรับใช้คุณ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเลือกใครเลย
หลิวเซินมอลลี่ ถ้าหากว่าฉันจำเป็นต้องเลือกจริงๆ เธอคิดว่าฉันควรเลือกใครดีล่ะ
คนที่สูงส่งอย่างคุณคานาลี่ ให้ผมรับใช้คุณเป็นยังไงล่ะ
เมื่อกี้นี้คุณมอลลี่บอกว่ารับใช้อย่างนั้นเหรอ
แม้ว่าในหมู่นักรัตติกาลจะมีการดูดเลือดกันเอง แต่การกระทำเช่นนี้มีเพียงผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือเท่านั้นถึงจะทำกัน
แบบนี้มันชวนให้คิดไปไกลเลยนะเนี่ย
พระเอกคนนี้เป็นอะไรไปวะเนี่ย ทำไมเขาถึงได้สนใจคานาลี่มากขนาดนั้น คงไม่ใช่ว่าเขาจะบิดเบี้ยวไปเร็วขนาดนี้หรอกนะ
จริงด้วยนะ พระเอกเป็นคนชอบแกล้ง แถมยังชอบเล่นสนุกแบบนี้อยู่แล้ว เขาต้องมีจุดประสงค์บางอย่างอย่างแน่นอนที่ทำแบบนั้น ต้องใช่แน่ๆ ปีศาจน้อย เธอเสียงดังหนวกหูจังเลยนะ แบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มั้ง
สามารถรับใช้คุณได้ นั่นถือเป็นเกียรติของผม มีอะไรไม่เหมาะสมกันล่ะ
ทำอะไรของเธอเนี่ย ปล่อยฉันนะ
เฉียวหุยเอ๋อเลือดของเธอหอมจังเลยนะ หัวหน้าห้อง ขอฉันลองชิมคนรับใช้ของเธอก่อนได้ไหม
เอเดน นี่นายหน่อยแน่ เอเดนผู้นี้เป็นหลานชายคนเดียว ของเอลดาชาลี แห่งวุฒิสภา ฉันไม่สามารถล่วงเกินเขาได้เลยจริง
หอมหวานจังเลยนะ
ๆ ไม่ ไม่เอานะ เอเดน ไม่มีใครเลือกฉัน เธอคิดว่าฉันน่าสมเพชหรือไง เพราะงั้น เธอถึงได้กล้าที่จะอวดดีต่อหน้าของฉันขนาดนี้
ผมต้องขอโทษจริงๆครับคุณคานาลี่ ผมจะกล้าคิดแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ เข้าใจผิดแล้ว
คุณคานาลี่อย่าโกรธเลยนะคะ การเล่นเกมนะเล่นได้ แต่อย่าขัดใจคนคนนี้ คุณคานาลี่ สถานะของคุณนั้นพิเศษ จะให้คนอื่นเลือกคุณได้ยังไงล่ะคะ ถ้าหากว่าคุณชอบใคร คุณก็เลือกได้เลยค่ะ ถ้าไม่ดีแล้ว ถ้าหากว่าคุณคานาลี่ยังคงโกรธต่อไป โรงเรียนทั้งหมดจะถูกรื้อถอนจนราบเป็นหน้ากลองแน่
ทำไมเธอถึงได้เล่นบทตัวร้ายเองซะล่ะ
ฮะ ฉันรอคำพูดคำนี้ของซีน่านั่นแหละ ฉันถึงจะสามารถดึงนางเอกในมิตินี้มาได้ แม้ว่านางเอกของมิตินี้จะเลือกซีน่า แต่ฉันรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้หวั่นไหวเลย มันไม่ใช่เพราะว่าถูกความโลภครอบงำ แต่ว่าทำไปเพื่อปกป้องตัวเองให้ถึงที่สุดต่างหากล่ะ ในตอนนี้มอลลี่และเสี่ยวหุยเอ๋อยังไม่ชอบกัน แต่เพื่อปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกและนางเอก ฉันจะต้องปกป้องนางเอกเพื่อพระเอกก่อน ในเมื่อเป็นแบบนั้น ซีน่ายกเฉียวหุยเอ๋อให้กับฉัน เธอจะมีข้อโต้แย้งอะไรไหม ต้องไม่มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คุณมีความสุขก็ดีแล้ว เฉียวหุยเอ๋อ ต่อไปนี้ฉันก็คือนายของเธอนะ ใครก็ตามที่กล้ายุ่งกับเฉียวหุยเอ๋ออีก ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับฉัน หลี่คันดาลี่
ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณคานาลี่ ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ ที่เธอเลือกฉัน เหมือนว่าเธอทำเพื่อปกป้องฉันนะ ถึงแม้ว่าการติดตามคานาลี่จะปลอดภัยมากกว่าการติดตามนักรัตติกาลคนอื่น เพราะว่าเธอมีสายเลือดดั้งเดิม แต่ก็มีแนวโน้มที่จะถูกอิจฉามากขึ้นเช่นกัน บางทีเบื้องหลังความปลอดภัยอันสั้นนี้อาจมีเหวลึกที่ไร้ก้นบึ้งซ่อนอยู่ก็ได้
เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ว่าคานาลี่ทำไปเพื่อปกป้องเฉียวฮุ่ยเอ๋อ เธอถึงได้จงใจให้เฉียวฮุ่ยเอ๋อเป็นคนรับใช้ของเธอ แบบนี้ก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องเธอแล้ว แต่ที่เธอไม่ได้เลือกฉัน ทำไมฉันถึงได้มีความรู้สึกแปลกๆในใจนะ
ฉันหมดความสนใจแล้ว พวกเธอก็ตามสบายนะ ทำยังไงดีล่ะ ต้องโทษเอเดน ทำให้คุณคานาลี่โกรธแล้วเห็นไหม เกมหานายของตัวเองเนี่ย ยังจะเล่นต่อไปไหมเนี่ย
ทำไมจะไม่เล่นล่ะ คุณคานาลี่ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าไม่ให้เล่นนะชะ เป็นสายเลือดดั้งเดิมแล้วยังไงล่ะ อีกไม่นานก็จะถูกปู่ของฉันทำให้ไร้อำนาจอยู่ดี อยากรู้เหมือนกันว่าคานาลี่จะยิงพยองได้อีกนานแค่ไหน ยังจะเล่นอีกเหรอ?